รีวิวเดินธุดงค์ธรรมยาตราบนกลีบดอกไม้ เจริญพรโยมเพื่อน โดยในปีนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาเดินธรรมยาตราเพื่อเป็นพุทธบูชาและกตัญญูบูชาหลวงปู่สดจันทสโรปีที่ สิบสอง โดยการเดินธุดงค์ครั้งนี้ก็จะมีการต้อนรับจากสาธุชนมากมายเลย ก็คือจะใช้ดอกไม้ในการโปรยเพื่อให้พระธุดงค์เนี่ยท่านเดินย่ำถึงแม้ว่าทางเนี่ยจะสบาย เพราะว่าเราโรยด้วยกลีบดอกไม้แล้ว แต่ว่าสัมภาระที่พระธุดงค์ท่านถือเนี่ยหนักมากๆเลย สิ่งที่พระธุดงค์ต้องติดตัวไปด้วยนั้นก็คือย่ามแล้วก็กลดโดยในย่ามของพระธุดงค์จะเป็นปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มบาตรแล้วก็ยารักษาโรคต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในย่ามใบนี้ ส่วนกลดที่ท่านถือเป็นเต็นท์ที่ท่านใช้นอนจริงๆ เป็นอีกหนึ่งความท้าทายหนึ่งเลยของพระธุดงค์แล้วก็เป็นความปลื้มปิติ เพราะเราได้บูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ นอกเหนือจากนั้นยังปลื้มเพราะว่ามีสาธุชนเนี่ยมาคอยต้อนรับตลอดเส้นทางการเดินเลยอานิสงส์